ไงมั่งคะพี่
ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่
ขอโทษนะ หนูถ่ายไว้นิดนึง
ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เขาได้หลุด
ทำไมเป็นอะไรอะอยู่ดีๆเป็นอะไรอะเมื่อกี้เป็นอะไรอยู่ดี
มันมันอยู่ๆมันมันมันเป็นตั้งแต่เดินไปฝั่งโน้นแล้วเดินกลับมามาเอาเนี่ย
ๆมันวืบไป
เอ้าทำไมมันขนลุก มันขนลุกสู้ๆเหมือนจะเดินก้าวขาไม่ออกเลยแต่ต้องฝืนจะเอาของไปให้เขา ต้องฝืนเดินไปอะไปถึงป้า
ก็คือ เหมือนกับตอนเนี้ย
เขามีไหว้ครูด้วยเหรอเขามีมีของอยู่ตรงนี้นะป้าเขาบอกว่า
พอพอพี่เอ๋
ก็เขาเป็น คนทรงนะจะไหว้ครูสองสามวันเนี้ยบอก แต่พยายามพยายาม
ลุกนั่งได้นะ
อืม นั่งนั่งดีๆไหม
พยายาม แบบไม่ให้มันมันนั่นแล้วอะแต่มันก็
เอาเก้าอี้มาพี่
ก้าวขาไม่ออกเดินไปเอาน้ำก็เดินปกติอะ
อืม มีองค์ไหมพี่ปกติมีองค์มีเทพในตัวไหม
เคยเอาขันไปคว่ำแล้วแต่ขันรับแม่
ลุกนั่งได้นะพี่
เอาขึ้นนั่งข้างบนก่อนพี่อะนั่งข้างบนเดี๋ยวคุยนิดนึงเนาะหนูขอถ่ายวิดีโอไว้นี่แหละเพราะว่าจะได้เป็นอันนี้
เราก็เอ๊ะนึกว่าเป็นลมหรือเป็นอะไร <laughs> อย่าดู
เอ อคุณพ่อเขาคิดว่า
ดูแล้วมันไม่ใช่
บางทีสิ่ง
คิดว่าเป็นลมใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้
เออ
เคยไปรับแม่
บางทีสิ่ง
อืม
ตะเคียนมาที่
อืม
อ่าต้นโพหรือเปล่า
ที่เนี่ยมาทำมะเขือแล้วก็เอาเขาไปคว่ำแล้ว
มีต้นโพไหมตรงนั้น
อืม
มีต้นโพไหมตรงไหนที่อยู่ต้นโพ อ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้กินน้ำก่อนปู่ให้น้ำมนต์กินก่อน
ต้น
เพราะบางทีอะอาการที่เขาเข้ามาบางทีเขาสื่อสารเขา บางทีจะพูดผิดพูดถูกอาจจะเป็นแม่ตะเคียนก็ได้พี่
อืม เป็นแม่ตะเคียนหรือเปล่า พี่เคยไปไหมตรงต้นโพอ่ะ
เขาเป็นไอ้คอมเมนต์ด้วยไง
ไม่รู้จักตัวตัว
อืม ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะ
อืมอันนี้ไม่เป็นไรเขมรหรืออะไรไม่เป็นไร
แต่คือหนึ่ง แล้วก็ของที่ ของสิ่งอย่างที่เขาพูดมาคือข้างในเขาอยากพูดคือเขาอยากหลุดพ้นเพราะว่าอาจารย์บางอาจารย์เนี่ย
เขาอยากหลุดพ้น เราไม่ใช่คนเดียวนะพี่สองคนนะสองสองดวงจิตนะเมื่อกี้ที่มา
เพราะว่าบางทีเขาการสักเขาจะมีมวลสารน้ำมันน้ำมันว่านแล้วเขาส่วนผสมของเขา
อืม
บางอาจารย์ถ้าอุตริก็จะ
ก็ตัวที่เราสักมาก็ มีจิ้งจกสาลิกาแล้วก็ยันห้าแถว
อืมอืม ครับครับ
แล้วพ่อปู่ชูชก
อืมครับครับบางทีเขาก็ดึง
แต่ไม่ได้ไปไหว้ครูก็นานแล้วเจ้าของไปไม่ได้
อืม
ไม่มี
มันไม่ดีมันก็เลยกัดกินตัวพี่ไงเลยพี่ไม่ปฏิบัติไม่อะไรด้วยใช่ไหม
อืม เหมือนบางทีเราเราถือไม่ได้ไงพี่
แต่เดี๋ยวหลังๆนี่มาไม่ไม่ไม่เนี่ยมาประมาณตั้งเริ่มตั้งแต่ปีห้า ห้าแปดห้าเก้ามาเนี่ยไม่เคยได้ไปไหว้ครูเลย
อืม อืม
ไม่ปฏิบัติให้เขาเรื่องของเรื่อง
ปฏิบัติไหมพี่ ปฏิบัติให้เขาไหม
สวดมนต์ ทำบ้างไหมนั่งสมาธิ
สวดมนต์วันวันพระ
ก็ตาตาจะทำทีก็
อะไรให้เขาบ้างไหม
วันพระ
หลังๆ
นานๆ
นี่
นี่ไม่ไม่ค่อยได้
ทำไม่ได้
นั่ง
ทำเลย
อืมเราถือว่ามีครูบาอาจารย์ในตัวค่ะ
ขาว ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำเป็นว่าเราต้องมานั่งองค์ทรงเจ้านะการที่รับมีมีองค์มีเทพในตัวนี่คือท่านมาปกปักรักษาตัวเรานะคะพี่
อืม เพราะว่าบางทีมีองค์ก็ไม่ได้มามาทรงมาอะไรแบบนี้ บางทีก็แค่ปกปักรักษาตัวเรา
ถึงสิ่งที่ไม่ดีถึงมาเข้าพี่ได้ง่ายๆไง เพราะว่าองค์เทพถ้าท่านไม่ปฏิบัติ
ความจริงเนี่ยเรา
คือตัวเราอ่ะไม่ปฏิบัติให้ท่านน่ะ
การรับของ
ท่านไม่ได้มาทำร้ายใครนะคะเพียงแต่ว่าพี่พี่ดูแลตัวเองไม่ได้
ไม่จำเป็นต้องรับของก็ได้
พี่ดูแลท่านไม่ไม่ได้ ท่านก็ต้องไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็สวมใส่พี่ตอนเนี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ถือว่าสิ่งที่ไม่ดีหลุดไปแล้วนะ
หลุดแล้วเพราะมันกัน
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้อืมก็คือหลุดแล้วถอยแล้วแหละ
ถ้ามันเป็นสะกดอะไรเงี้ยนี่คือหลุดแล้ว แล้วก็สิ่งที่ที่เขาขอเมื่อกี้เขาอยากจะเอาออกคือไปแล้ว
คือไปแล้วนะ
คือสักอ่ะคือสักอันนี้ก็เหลือแค่ตัวหนังสือเฉยๆ
สักก็หมดแล้วนะ ตอนนี้เป็นตัวหนังสือหรือรูปแค่นั้นเองนะไม่มีไม่มีอะไรที่ติดค้างในตัวพี่นะ
ไม่มีอะไรละไม่มีผลเลยแล้วครับ ไม่มีละ
ที่เป็นรอยสักหายปวดหัวแล้วยังคะ
ไม่มีละ
มัน
เบาไหม
ตื้อๆมันมันแต่นี่เองไอ้นี่ก็ปวดหัวก็ไมเกรน
อืม มันยังเป็นอยู่ไม่เป็นไร
อืม
อืม
แต่ถ้ามีอะไรติดค้างอยู่เดี๋ยวออกมาอีกพี่เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาคืน
อืมเดี๋ยวมันออกมาแต่อ้วก แล้วทีนี้ต้นโพที่พี่ไปไอ้เนี่ย ต้นโพที่พี่ไปทำอะไรไว้ ขอให้จะให้อะไรเขาไว้ จำได้ไหม
ต้นโพก็มีแต่เออเดี๋ยวจะเอาน้ำแดงมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ขี่รถผ่านกลางค่ำกลางคืน
ไม่เคยให้เลย
ไม่เคยได้ไปให้เลย
ต้นโพที่ไหน
อืม
ก็มีต้นโพนาตะไบที่ไปหนองไผ่นั่นแหละ
อืม แต่ว่าเมื่อกี้เขาก็รับบุญแล้วก็ไปเกิดแล้วนะ
อืม
ก็แค่เรียกเขาพอ แต่เขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร พี่ก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาจากต้นโพตรงนั้นก็แล้วกันนะ
อืมอืม
เวลาพี่แผ่บุญให้เขานะ พี่ก็เอ่ยไปอย่างนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาจะบอกอยู่ปู่ให้ความจำอยู่พอดี มันอันนี้หลุดก่อน แผ่บุญให้เขาปุ๊บเขารับบุญแล้วเขาไปเลย เขาไม่บอกเลยชื่อเก่าชื่อเสียงเรียงนามอะไร ก็เท่ากับว่าตอนนี้เขาขอแค่อยากได้บุญแค่นั้นแหละค่ะ
เดี๋ยวเขา
นะคะ
ตอนนี้เขาไม่สนใจสิ่งที่พี่ไปบอกเขาไว้จะให้เขาเขาไม่สนใจแล้วเขาขอไปเกิดเพราะเมื่อกี้ถามเขาว่าจะเอา
อืม เขารับบุญไปเกิดแล้วเออ เท่ากับว่าตอนนี้ตัดขาดนะ
สิ่งที่
ก็
คือเขามารู้ว่ามีปู่ไง
ตอนนี้ถ้าเราเรา
มีปู่ช่วยเขามาตรงนี้
ถ้าเราไม่เอาไปให้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วเขาเขาไม่ยึดติดเลย
อ๋อไม่ต้องนะ
คือบุญอย่างเดียว
เขาไปแล้ว
ตอนนี้ที่อยากให้ทำคือทำบุญแล้วก็อุทิศให้เขา
อ๋อ ก็เราไม่ไม่ต้องไปงมงายตรงนั้นแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ แล้วก็คือพี่ปฏิบัติเริ่มปฏิบัติใหม่ได้แล้ว ให้เทวดากลับมารักษาตัวเราเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เท่ากับว่าเรารักษาท่านไม่ได้ ท่านก็ปล่อยเราเหมือนกันอืม
โอ้ถ้าไม่ได้พ่อหมอแม่หมอแย่เลยเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่ได้เรียกพ่อหมอแม่หมอนะคะ เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเรามีเทวดาปกปักรักษาตัวเรา
<laughs> อืม
เราเลยช่วยเหลือคนตรงนี้ได้
เรา
พวกเราอยู่ในศีลในธรรมค่ะพวกเราถึงปฏิบัติตรงนี้
ไม่เป็นเลยงงเลย